ชายหนุ่มวายุทิ้งงานเมืองกรุง มุ่งสู่โลกกว้างใจยังสับสน บังเอิญได้พบซอมบี้ตัวน้อยมาจรท้องแก่ ที่อ่อนล้าเหลือเกิน ฉันยื่นมือไป แต่ซบลงเบาๆ แววตาเศร้าแต่ยังมีความหวัง ไม่นานเท่าไรได้รับของขวัญจากชีวิตน้อยๆที่ต้องการรักแท้ เธอเคยจร ฉันเคยหลงทาง แต่สุดท้ายเราคือบ้านของกันและกัน รักนิรันดร์อยู่ตรงนี้เสมอ
เดี๋ยวโดโด
บ้านยาพันโต รักที่ไม่มี
นะอย่าวิ่งนะ
วันจาง
โดโด
จากหนึ่งเป็นสอง
มัดเปื้อนหมดแล้วนะ
จากสองเป็นเก้า
ไม่ฟังนะเชียวโดโด
หัวใจที่เหงา
สกปรกหมดแล้วนะ
มีคำว่าเรา พี่มาร์คแจ็คสันมาโฟลกี้
โดโด
โชคน้องอินนานานุคนนี้ทั้งลุงโจนี่ฝรั่งน้อยก็นำเราคือครอบครัวที่ไม่แยกจากกันเธอเคยจร
ไม่ฟังใช่ไหมนะสกปรกแล้วนะ ไม่ฟังใช่ไหม เดี๋ยวต้องอาบน้ำนะ
ฉันเคยหลงทาง แต่สุดท้ายเราคือบ้านของกันและกัน รักนิรันดร์อยู่ตรงนี้เสมอ บ้านยาปันโต รักที่ไม่มี วันจาง
จริงๆไปดูดิไปดูเจ็บแบบโดโดดิ มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวมานี่มาเดี๋ยว เดี๋ยวมานี่เร็ว เดี๋ยวมานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว เดี๋ยว เดี๋ยวโดโด เร็วเร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว เดี๋ยวมานี่เร็วเดี๋ยว เดี๋ยวมานี่เลย นะสกปรกมานี่เลยเดี๋ยว ไม่ฟังใช่ไหมนะ โดโด ไม่ฟังใช่ไหม มานี่เร็ว จริงๆ พวกเธอนี่ไปดูกันเลยมานี่เร็ว ที่ไม่อยากปล่อยมาตอนเช้ามันเปื้อนมันสกปรกมานี่เร็ว จะฟังไหมจะฟังไหมมานี่เร็ว มานี่เร็วเดี๋ยว มานี่เร็ว สกปรกเห็นไหม เล่นเป็นเด็กน้อยนะเจ๋ว เห็นไหมนี่สกปรกมากเลยนี่ นะ โดโด มานี่ สกปรกมากเลยนี่เห็นไหมเห็นไหม บอกไปแล้วบอกแล้วนี่ ตาบอกแล้วนี่ บอกอย่าไปวิ่งเล่น ยังไม่อยากปล่อยตอนเช้าเลยเนี่ย มีน้ำค้างเนี่ย พรุ่งนี้ฉันจะไม่ปล่อยนะตอนเช้าเนี่ย เห็นไหมมันเปื้อนเนี่ย
<laughs> เจ้าแหววทุกคน พอปล่อยตอนเช้าไปวิ่ง ไล่กันเล่นกันโดโด้ เดี๋ยวตอนเช้ามีน้ำค้าง เห็นไหม เห็นไหมต้องอาบน้ำแต่เช้าเลย โดโด้คิวเธอแล้วมานี่ มานี่เลย มานี่เลย มานี่เลยลงมานี่ ลงมา เร็ว ลงมา เห็นไหม สกปรกหมดแล้วนี่ฮะ ตาบอกแล้วเห็นไหมสกปรกแล้ว เนี่ย เปื้อนหมดเลยมีตัวขาวเนี่ย เอาเร็วกัน เห็นไหม เห็นไหม ไล่กันเนี่ย พรุ่งนี้ฉันจะไม่ปล่อยแล้วตอนเช้าเนี่ย ที่เขามา เขาจะลงมาฉีด 5:30แล้ว นึกว่าจะถ่ายไม่ถ่าย วิ่งไล่กัน ทุกคน ตอนนี้มาถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว วันนี้มากับจอนนี่เหมือนเดิม จอนนี่เขาอยากมาวันนี้ไม่เข้าบ้านเลย รู้นิสัยเขา พอผมสตาร์ทรถนะวิ่งรีบวิ่งเลย พอเรียกเข้าตอนแรกนี่ไม่เข้านะพอถ้าเข้านี่เขาจะไม่ได้มาไง ฉลาดจริงๆนะ ก็ล่ำอยู่บ้าน เสือมองใหญ่แล้ว เสือ อันนี้ฉันมากับจอนนี่ ฉันมากับจอนนี่ เป็นไงบ้างฮะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง มา
คนเดียว
ไม่ความว่าลงสมัครกี่คนไง
สี่
โอ้ยสี่คน
ในคนเดียว
สี่คนไม่ต้องอันนี้หรอก
การเงิน
ขนาดแจโฮมอ่ะ แจโฮมมาบ้านสักอย่างคนตั้งหลายร้อยคนนะคนลงแค่สองคนนี่
เออเออ เออ
นี่นึกว่าลงสองคนนั่นนะ
ลงสี่คนการเงิน
โอ้ลงสี่คนไม่นี่ละ
การเงินเขา การปูเวนเขามันหนา
บ้านผมก็น่าจะเบอร์หนึ่งนะนะ นั่นก็ บ้านผมอ่ะ
กี่คน เงินได้จากก้านนะจ่ายยอดก้านเงินน่ะ
บัวแดงไหนบัวแดง
กูน่ะไล่ออกไปจากเกียร์
<laughs> แต่ว่านี่ผมมานี่โอ้โหอย่างกับคนน่ะอย่างกับหมามาตามนั่นเลยมากินข้าวกับเจ้าเสือ บัวแดง เขาจะรู้ ทุกคนผมลองเรียกบัวแดงนะว่าเขาจะรู้จักชื่อเขาบัวแดง บัวแดง บัวแดงอยู่ไหม ลืมเอาไอ อาหารมาให้เขาโชค บัวแดง เสือ
เจ้าไปหามันมาเลย
แล้วเขาทำหน้าเงียบๆด้วยนะ เขาทำหน้าแบบเจียนๆน่ะ นั่น
มันมาบอกป้ากินข้าวมันเอาข้าวมาให้กินเนี่ยเนาะ
นั่น นั่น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 เขา ไปดมหวยแดงด้วยนะ
ข้างขนาดนั้นก็ให้แดงนะ
โอ้ไปดมหวยแดงเดี๋ยวเธอใจเย็นนะเดี๋ยวฉันจะขอแม่ฉันนะ
ห้องแตก
<laughs> ครับเขา
ไปไปต้องมาอย่าอันเลย
ด้วย ด้วยแดงกับเงี้ยเงี้ย
มา
ฉันแบ่งให้หน่อยอ่ะแบ่งให้หน่อย
มาเลย
แดงอ่ะแดงอ่ะ แดงอ่ะแดง แดง ก็เขาหักแดงขนาดนั้นนะ
น่าขนาดนั้นก็
เสือเขารักแดงมากเขาไปเรียกแดงมากิน <laughs> แดงก็น่าอย่างนี้ไม่กินแล้วเนอะ
มากินข้าว เข้ามา เข้ามา มาเลยพอบอสแดงกินให้นะ
บัวแดงเธอนี่ก็โอ้ อะไร เราจะกลับแล้ว
ไปนอนวัดด้วยกัน ได้ละตรงนี้
ดูบัวแดงดิบัวแดงมากินข้าวโอ้ยบัวแดงก็กินไก่นะ
เออ
ข้าวมากิน
น่าซับใหญ่นะ
<laughs> อะไรเนี่ยฮะ อะไรของเธอเนี่ย <laughs> เขาบอกว่าดื้อเหรอ ดูดิ
โดนไม่กวาดไหลเปียกเปียก
กินแบบว่าจิกแล้วก็ <laughs> เสือต้องตามเก็บเลยนะทุกคน <laughs> บัวแดง ไอ้หน้าเขาแดงไงถึงบัวแดงไง <laughs> อ่ะ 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 แล้วเธอจะไปหาคุณแม่ไหม <laughs> คุณแม่บอกว่าออกจากบ้านได้แล้ว
คืนหนูยอมนอนนะ
นอนเนี่ย
เจ้า3 ทุ่ม 4 ทุ่มมันก็อยู่เนี่ย
<laughs> เอาไปหาคุณแม่ไปบัวแดง <laughs> โอ้บัวแดง จ้าพี่
อืม
ทุกคนบัวแดงอ่ะ เวลาแม่เจ้าเสือเขาไปตลาดเนี่ยเขาไปตามหาเนี่ยรถจะชนเอาเนี่ย
ตามหารถจะปัดไปอ่ะ
เหมือนหมาเลยอ่ะ บัวแดงเธอระวังรถนะ ดูปีกดิ
เนี่ยว่าโอ้เอาเฮ้ยอ่ะจะปิ้งแน่อ่ะ
<laughs> แต่ปีกก็
กำลังหัดเต็มนะปีกมันนะ ขนกำลังหายขน
อย่างกับหมานะลูบหัวหน่อยดิโอ้
เออ
บัวแดง
เอาไม้กวาดไล่พอมันห่างตา
อ่ะอ่ะ
เอาไม้กวาดไล่ครับ
อ่ะ อ่ะยังไงอ่ะอ่ะอ่ะ
พอมันห่างหน้าตาแหหมดอ่ะ เริ่มเดี๋ยวอาหารไม่กวาดได้ละ
เอ๊ะ ยังไงเนี่ยโอ้โหดูดิทุกคน
หันไม่กวาดได้มันเดียวนี่ล่น
เอาบัวแดงฮะยังไงเนี่ยฮะ แหม ฮะ เอายังไงเอาเดี๋ยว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 เอาจะล้มจะล้ม
เอาไปจับมือ
จับดีๆจับดีๆจับดีๆ จับดีๆ ทุกคนดูดิทุกคน โอ้ น่าเลี้ยงขนาดนักเลย ต้องมีบริเวณบ้านเนาะ
เออ
ไปอยู่บ้านไหม
กิน
ไปเดินหมาพวกนั้นไล่ โอ้ย ยังไง เนี่ยโดนไอ้โดโดจะแววไหลเลย
หยุดมันต้องหยุดปาก มันต้องหยุดปากนะเอ๊ะ ห้องอย่างเงี้ยห้องตัวใหญ่
มันก็ คงเป็นภาษามันเลยนะ
เออ
นี่คืออะไร บัวแดงเธอบอกหวยดิ เอาเขียนนี่เด็ดเลขที่มันจับดิ
ก็นั่นแหละว่าจะเขียนเลขคือมันซับพออ่ะ
เผื่อมันมีโชคอ่ะ นะทุกคน เดี๋ยวจะเขียนในเลขมาให้เธอจับนะ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่ง นะ
ใช่จ้ะ
จะซื้อทองให้เส้นหนึ่ง <laughs> เอามงกุฎดีไหมเอ๊ะ ถ้าถูกหวยทุกคนดูดิโอ้ดูจับมือ
มาพี่ว่าโอ้ยอย่างไรปลำปะเหลียอันเด็กอย่างปลำปะเหลียเนาะ
มันเชื่องในน้อยคนนะจะมีไก่เชื่องเยี่ยโอ้ดูดิ
น่ากะ
ทุกคนมันเชื่องมากเลยนะ แล้วคนอื่นมันให้จับกะจับปกติกะ
มันก็เงินจับปกติมัน
เออ <laughs> แล้วยังไง ยังไง ไปเที่ยวไหมบัวแดงไปเที่ยวไหม พี่เสือไปแล้ว
ไปละเหลือ
ขอนอนกับพี่เสือไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวในเมืองไหมบัวแดง
โดนไม่กวัดทึบอ่ะ
ยังไงเนี่ย
มันอย่างปลำปะเหลียมึง
น่ะ นี่ทุกคนดูดิ เขานั่งอ่ะฉันจะไปแล้วบัวแดง เอ๊ะ เอ๊ะฉันจะไปแล้วไปนอนได้แล้วไปนอนไป นะบัวแดงไปนอนไป
ชอบอะค่ะ
โอ้ชอบไปนั่งนะโอ
ชอบนอ้นชอบนี่จ้ะ นี่อุ่น
โอ
มันแต่มันห้นาวนะมันสูนตีนเขานะ
อืม โอ
มันเอาปากมัน
้
เกี่ยวเตาไปพวกตัวมันนะ
เออ นี่มันแสนรู้ขนาดนี้นะ
หนาวหนาววางน้ำหนาวแกนะโอ้ยนะอินดู
ไก่มันจะกูตัวนะแสนรู้จีเนอะ
เออ
เนี่ยทุกคน ไก่นี่พันธุ์อะไรไม่รู้มันแสนรู้มากเลยดิเนี่ยมัน
ตัวจับจะได้ไหมแห
เออ ถ้าคนรักสัตว์รักไก่นะโอ้คงเห็นแล้วอยากจะเลี้ยงเลยเนี่ย มาขอซื้อแม่เจ้าเสือได้เลยป่ะ
อ่า
เออดูดิ เออเอายังไงเนี่ยฉันจะไปแล้วลงได้ละ เอาลงเอาลงลงเอาลงลงอ่ะลงไม่ยอมลงอีกเอาลง เอาลง ลง <laughs> ลง <laughs> แหมสักบัวแดงแหมสวยนะ แหมขนเธอสวยด้วยขนเธอสวยด้วยเห็นไหมโอ้โห แหน่ห่วงด้วย
แม่เราเหรอ
ไปดูขาเธอหน่อยดิ
มันอันนี้นะกังขาอย่างก็นกเหยี่ยวอ่ะ
เออเธอเหมือนเหยี่ยวเลยอะ
อืม
ดูขาเธอหน่อยดิ
ขามันนะ
เธอเป็นเหยี่ยวป่ะเนี่ยฮะ ขอดูดิขอเช็คขาหน่อยดิ ขามีสามขาสามนิ้วเนี่ย จับหน่อยนี่ดูเขามองนี่ มาจับอะไรขาดู เออเออ เออดูดิ ดูหน้าตาเธอนี่ โอ้โห โอเค นะ ที่เป็นที่เป็นทางนะอย่าให้แม่เขาดุนะ ฮะบัวแดง
ปัดไล่เฮิบเดิมเดือหันไม่กวาดได้
บัวแดง
ชอบอะเนี่ย
โอ้ยมันน่าหักจังเลยไปแล้วนะ เอาฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะทุกคน
กวาดนะกวาดนะ
ดู ฉันจะไปแล้วนะบัวแดง มันเคี้ยว
ตั้งแต่น้อยนะ
มันเคี้ยวจังเลย
แล้วตั้งแต่น้อยนะเออเดี๋ยวมันเป็นบ่าวแถวนะ
เออเอาฉันนวดให้นวดให้เอานวดนะ เอานวดให้นวดตรงไหนเธอเมื่อยตรงไหน
ชอบอะค่ะ
เมื่อยตรงไหน <laughs> ทุกคนก็ชอบนวดเนี่ยทุกคน ดูขาดิ บัวแดงขาเธอหน้าปิ้งยังเลย <laughs> เอาทุกคน ดู บัวแดงบัวแดงเธอเต้นรำดิเต้นรำโชว์ดิโชว์ซีดิเอาเต้นไงสยายปีกดิเต้นรำตั้ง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  เอาตั้งตั้งตั้งหนูเต้นรำเลยเต้นรำโชว์บัวแดงเต้นรำโชว์ เอาสยายปีกสยายปีกโอ้โห
สอนมันโอ้บ่แดงเอ้ย
สยายปีกสยายปีก
เลี้ยวไปไหนมานะ
เออ เต้นรำเต้นรำเออ
ไปตรงมาแต่ว่าพี่ไปใส่ปุ๋ยมา มาหับเสียง เนี่ยห้องห้องนี้ห้องหับแต่เสียงดัง
เออ
จะดังเดี๋ยวนี้
เออ
ห้อง พอเขามานะห้องหับลูก
ชอบให้หลูบหัวเนี่ยเหมือนหมาเลยอ่ะ
เออชอบอะ
ทุกคนดูดิ
แต่เหมือนน้ำให้ปีเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งมันงบกันตายฮะบัวขาวเฮ้ยสิบัวขาวนะไก่ผู้เก่าเลี้ยงเอ้ยหนึ่งแต่น้อย บัวขาวเอ้ยนะเอ้ยเอ้ยขานหับเอานะ
เออแปลว่า เลี้ยงไก่เป็นเนี่ยเนาะ
อืม
ผมเคยอ่านแต่เขาเลี้ยง
เริ่มเดี๋ยวนี้เอาไปไหนมามันหับนะมันจะห้องแจ๊ะ
นี่มันตัวผู้ตัวเมียนี่
ตะปู
อ๋อบัวแดง
บัวแดงเป็นตะปู
เป็นตัวผู้เหรอ
ใจปู้
แหมห่วงด้วยห่วงเขาจะห่วงปีกเขาทุกคนนี่ปีกเขาดูปีกหน่อยดิ ปีกมันนกอินทรีเลยอ่ะดูดิ โอเคนะ เดี๋ยวฉันจะไปแล้วนะบัวแดงมาเสริมรอแอบมาเสริมรอนะ ไปแล้วนะเอาจับ shake hand หน่อยดิ shake hand หน่อยดิโอ้ shake hand หน่อยดิ shake hand หน่อยมา shake hand หน่อยเอ๊ะ มา shake hand หน่อยอาจจะไปละไปละ shake hand หน่อย มันเขี้ยวมันเขี้ยว มันเขี้ยวอ่ะ shake hand shake hand อ่ะ shake hand <laughs> แหมนั่งว่าเปรียบเลยนะ โอเคไปละ ไปแล้วทุกคน ฉันจะไปแล้วนะเสือแหมบัวแดงเธอยังมากินข้าวอยู่นะ ไปแล้วนะ ไปละ แหมบัวแดงเดินแดกแดกแดกมากินข้าวเจ้าเสือมันไส้ เราอยู่ด้วยกันได้นะบางทีก็นอนด้วยกันไอ้เจ้าเสือบอกโอเคไปละ
เจ้า
ทุกคน ตอนนี้กลับจากบ้านเจ้าเสือแล้ว กำลังจะไปเป็นต่อ นี่มานั่งหน้าเหรอ
วันและคืนผ่านพ้นไป แต่ใจฉันยังเหมือนเก่า ยืนอยู่ตรงที่เดิมที่เรา
พักใจ
เคยยิ้มและมองตากัน เงียบงันในบ้านหลังเดิม ยังได้ยินเสียงของพ่อแม่ แม่ไม่รู้จะได้พบกันอีกไหมแต่ใจยังสดที่
ความทรงจำเหล่า นั้น ยังหุ้มฉันในค่ำคืนแม้จะเหน็บหนาวสักเพียงใด ก็ยังไม่เคยลืม
ฉันจะรอ ไม่ว่านานแค่ไหน
รักของฉันไม่เคยเปลี่ยนไป แม้จะต้องรออีกทั้งชีวิตหัวใจนี้จะมีแค่พ่อกับแม่ รักนี้จะอยู่ไป จน วันสุดท้าย
สายลมยังพัดเหมือนเดิม พาภาพวันวานกลับมา จดหมายที่เขียนด้วยน้ำตา ฝากไปถึงฟ้ากว้างไกล
ความทรงจำเหล่า นั้น ยังห่มฉันในค่ำคืนแม้จะเหน็บหนาวสักเพียงใด ก็ยังไม่เคยลืม ฉันจะรอ ไม่ว่านานแค่ไหน รักของฉันไม่เคยเปลี่ยนไป แม้จะต้องรออีกทั้งชีวิต หัวใจนี้จะมีแค่พ่อกับแม่ รักนี้จะอยู่ไป จนวันสุดท้าย แม้วันหนึ่งโลกจะเปลี่ยน แต่ฉันจะยังยืนอยู่ตรงนี้ หัวใจไม่เคยห่างหนี จากคำว่าครอบครัว ฉันจะรอแม้วันสุดท้ายลมหายใจจะหมดไป รักของฉันยังเหมือนวันเก่า จะเฝ้ารอให้ท่านกลับมา ในหัวใจนี้ไม่มี วันลืม